สวัสดีครับสาวๆ
สวัสดีค่ะ กิน มะเขือเทศไหมคะ
มะเขือเทศค่ะนี่มะเขือเทศของฉัน
อยากสเตน
ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่เราอยู่กันกรุงพนมเปญไอ้อะไม่ใช่
เขือเทศ ไอ้ยาญี่ปุ่นอ๋อไม่ใช่
เกาหลีค่ะ
อ่า อยู่กรุงโซลกรุงโซล
ที่ไหนอะเกาหลีเหรอ
อยู่โคราชไทยเองนี่แหละค่ะ เราต้องแนะนำของไทยนะคะ ไม่ใช่ไปก๊อปของต่างชาติมา โอเคไหมคะ
เราอยู่สวนไหมแก้วนะคะ
น้องมิวเป็นไงคะความรู้สึกวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะก็ร้อน
ค่ะร้อน อ่า น้องเบน
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้ยเบนหน้าขาวมากค่ะ น้อง lina สุดสวยของเราไอ้ยะไอ้ยะมีสองลูกรับได้แล้ว เป็นไงคะ สนุกไหมคะบรรยากาศวันนี้ความรู้สึก
ก็นิดหน่อยอะค่ะ แบบว่าเหนื่อยๆบ้างอย่างเงี้ยแดดมันแรงอะเนี่ยผิวก็แบบเริ่มดำแล้วอะเซโอเค
อืมค่ะ
กะว่าจะเอามะเขือ
ไม่มีอะไร
ค่ะ
เทศไปฟองหน้า
มาก
น้องกิฟต์ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เบนหันมาบ๊ายบายก่อนเร็ว
กินมะเขือเทศไหม
บ๊ายบาย